สวัสดีครับคุณผู้ชมพบผมอีกแล้วนะครับกับนายอัมแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับวง BNK48 แล้วก็วง CGM48 เช่นเคยนะครับ ก็สำหรับวันนี้เห็นผมใส่เสื้อตัวนี้อยู่นะครับ มีรูปน้องเห็นอยู่ชัดเจนนะครับ4รูปเลยนะครับ ก็ เป็นใครไปไม่ได้นะครับ ก็คือแคปออมปุญญวีจึงเจริญ อดีตสมาชิกรุ่นที่ 2 ของวง BNK48 แล้วก็ปัจจุบันเนี่ย น้องก็ดำรงตำแหน่งกัปตันวง CGM48 อยู่นะครับ ก็ต้องบอกว่าไม่ได้ทำคลิปไม่ได้เขียนบทความแบบเดี่ยวๆถึงแคปออมมานานพอสมควรแล้วนะครับ แล้วก็ มีความรู้สึกว่า ต้องเขียนแล้วล่ะนะครับ มันจะนานเกินไปแล้ว แล้วเดี๋ยวน้องจะงอน แล้วก็ผมก็มีเรื่องหลายๆอย่างหลายๆประเด็นที่อยากจะพูดถึงแคปออมในคลิปนี้นะครับ ก็ อย่างที่ทุกคนทราบกันดีนะครับว่า ตัวของแคปออมเนี่ยอยู่กับ 48 Group มา จะ 6 ปีเต็มแล้วนะครับ ใกล้ๆจะ 6 ปีแล้ว ตอนนี้ก็ 5 ปี ติดๆนะครับ ก็ ต้องบอกว่าแคปออมเนี่ย มีโอกาสได้ทำงานหลายอย่างจาก Official นะครับ ได้รับโอกาสเยอะแยะเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการได้เป็นกัปตันวง CGM48 หรือว่าการได้มีเพลงโซโล่เดี่ยวนะครับ คิมิวะโบกุดะนะครับ หรือว่า มี เขาเรียกว่าอะไรนะ มี unit พิเศษอย่างอีรานะครับ แต่ทุกคนก็ทราบกันดีนะครับว่า แคปออมเนี่ย ด้วยสัญญาของแคปออมเนี่ยจะหมดลงเท่ากับรุ่น 2 ที่จะหมด ภายในเดือนเมษาปีหน้านะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ผมมองว่า แคปออมอ่ะ ด้วยคุณสมบัติอะไรต่างๆ หรือว่าสิ่งที่แคปออมทำให้วง มามากมายทั้ง BNK48 ทั้ง CGM48 เนี่ย ต้องมีอะไรที่ ตอบแทนแคปออมกับสิ่งที่แคปออมทำมาตลอดเหมือนกันนะ ไม่ใช่แบบจะปล่อยให้น้องแบบหมดสัญญาแล้วก็ หายไปดื้อๆหายไปเฉยๆโดยที่ไม่มีงานไม่มีอะไร ให้น้องเลย ผมก็รู้สึกว่ามันแปลกๆนะครับ เพราะฉะนั้นต่อจากนี้ไปผมจะพูดถึงสิ่งที่ Official ควรทำเพื่อตอบแทนสิ่งต่างๆที่แคปออมทำให้วงมาตลอดนะครับทำให้ I am 48 I am มาตลอดนะครับอ่ะสิ่งแรกเลยคือสิ่งที่ อ่ะอันนี้พูดในมุมที่ว่าถ้าแคปออมประกาศจบการศึกษานะแคปออมไม่ต่อสัญญานะครับแต่ถ้าเกิด แคปออมต่อสัญญามันก็จะเป็นเรื่องที่ดีมากๆสำหรับแฟนคลับหลายๆคน นะครับที่ตามน้องอยู่แต่ว่าก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าน้องมีความสุขที่จะต่อสัญญาหรือเปล่าด้วยนะครับอ่ะมาว่ากันต่อกับเรื่องที่ผมมองว่า Official ควรจะทำอะไรเพื่อตอบแทนสิ่งดีๆที่แคปออมทำให้บ้างนะครับอย่างแรกเลยผมมองว่าอันนี้อาจจะไม่ต้องเริ่มตั้งแต่อาจจะไม่ต้องรอให้น้องประกาศ จบการศึกษาเลยก็ได้นะครับต้องรีบทำให้น้องก่อนเลยก็คือ การทำตู้ปลาและก็ theater ให้เสร็จ ให้ได้ภายใน ช่วงระยะเวลาใกล้ๆนี้ด้วยนะครับทุกคนน่าจะทราบกันดีว่าแคปออมเนี่ย เขาอยู่ BNK48 มาก่อนแล้วช่วงที่เขาอยู่ BNK48 เนี่ย สิ่งที่เขาคุ้นเคยสิ่งที่เขาอยู่กับมาตลอดเลยก็คือตู้ปลากับ theater ใช่ไหมครับแต่ว่าพอน้องย้ายไปอยู่ CGM48 เนี่ย ตู้ปลามันก็ไม่มีนะครับจากวันนั้นจนถึงวันนี้ ตู้ปลาก็ไม่มีเหมือนเดิมนะครับส่วน theater เองเนี่ย แว่วๆว่าจะมีว่าจะมาว่าจะมาแล้วสุดท้ายผ่านไป เนี่ยครึ่งปีแล้วเนี่ยจะครึ่งปีแล้วก็ยังไม่มีวี่แววว่า theater จะเกิดขึ้นได้ ใน CGM48 ที่เชียงใหม่สักทีนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย Official ควรทำให้น้องได้แล้วนะครับจริงๆเพราะว่าแคปออมเองก็เป็นคนเคยพูดบอกหลายกับในไลฟ์ด้วยว่า ถ้าหนูขอตู้ปลาก่อนเลยเพราะว่าน้องแบบสิงตู้ปลามากๆสมัยอยู่ BNK แล้วน้องสนุกสนานเพราะว่าตู้ปลาทำให้น้องได้แบบผูกพันได้เจอกับแฟนคลับตลอดนะครับแล้วก็ในส่วนของ theater เองก็คือ แต่งตั้งน้องให้อยู่ในทีม C มาตั้งแต่แบบน้องย้ายมาเป็นกัปตันแล้วแต่วงยังไม่เกิด แล้วจนบัดนั้นจนถึงบัดนี้การได้ติดทีม C ของน้องมันก็ไม่มี theater ให้แสดงสักทีผมก็รู้สึกว่ามันก็แปลกๆว่า น้องติดทีม C นะแต่ไม่มี theater ให้น้องแสดงแล้วน้องตอนสมัยน้องอยู่ BNK น้องก็ได้แสดงอยู่เรื่อยๆแสดงอยู่ตลอดมันก็เลยรู้สึกแบบOfficial ควรจะทำให้น้องให้เสร็จโดยเร็วสักทีนะครับไม่ใช่แบบ จะมามีตู้ปลาหรือ theater เอาสักเดือนธันวาอะไรเงี้ยแล้วน้องเหลือสัญญาอีกไม่กี่เดือนแล้วจบอย่างเงี้ยมันไม่ได้แน่ๆมันไม่โอเคนะครับก็ กรุณาเร่งทำนิดนึงนะครับอ่ะมาต่อนะครับเรื่องที่สองที่ผมมองว่า ควรทำให้แก่แคปออมมากๆถ้าเกิดแคปออมประกาศจบการศึกษาเลยก็คือ อ่ะ ทุกคนเห็นกันอยู่แล้วใช่ไหมครับว่า น้องๆ BNK48 รุ่นหนึ่งเนี่ยตอนที่เขาประกาศจบการศึกษาตอนที่เขาหมดสัญญากัน ทั้งรุ่นแหละแต่มีคนที่ต่อสัญญาอีก3คน ก็จะมีซิงเกิลพิเศษ เพื่อ ส่งท้ายให้แก่เขานะครับก็คือซิงเกิล Jiwaru Days นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย แคปออมก็มีสัญญา ที่เซ็นไว้ 6 ปีเหมือนกันที่เท่ากับรุ่น 2 ทุกคนที่ยังอยู่ในวงตอนนี้ นะครับที่ยังอยู่ในวงกันอยู่เพราะฉะนั้นถ้าเกิด ครบ 6 ปีเต็มและมีการทำซิงเกิล พิเศษขึ้นของ รุ่น 2 ทางฝั่ง BNK48 ผมก็มองว่าถึงแม้ว่าแคปออมจะย้ายไม่เป็น กัปตันวง CGM48 แล้วก็ตามเนี่ย ผมก็มองว่าก็ต้องควรอัญเชิญแคปออมให้ไปอยู่ในซิงเกิลพิเศษของรุ่น 2 ซิงเกิลอำลาของรุ่น 2 ด้วยนะครับเพราะว่า เขาก็ถือกำเนิดมาจากการเป็น BNK48 รุ่นที่ 2 เหมือนกันและ ผมมั่นใจว่า แคปออมอยากไปอยู่ในตรงนั้นด้วยในซิงเกิลพิเศษตรงนี้ด้วยแล้วก็น้องๆรุ่น 2 ทุกคนที่เหลืออยู่เนี่ยก็อยากให้ มีแคปออมอยู่ในซิงเกิลพิเศษแบบนี้เช่น กันรวมถึงแฟนคลับ ของวงทั้งหมดด้วยก็คงอยากให้ซิงเกิลพิเศษของรุ่น 2 มี แคปออมอยู่เช่นกันนะครับ มันจะเป็นอะไรที่ perfect สมบูรณ์แบบที่สุดแล้วนะครับเพราะว่าผมมองว่าสมมุติมีซิงเกิลพิเศษให้รุ่น 2 จริงๆแต่ไม่มีแคปออมอยู่ตรงนั้นผมว่าแคปออมก็คงเจ็บปวดน่าดูว่าฉันก็รุ่น 2 คนหนึ่งแต่ กลายเป็นว่าฉันจะต้อง จบการศึกษาแบบเหงาๆคนเดียวไม่ได้ขึ้นแสดงกับน้องๆที่ผูกพันกันมาตลอดหรือ นะครับ นั่นก็คืออีกส่วนหนึ่งที่ควรจะทำให้แคปออมนะครับแล้วก็มาอีกส่วนหนึ่งที่ ควรจะทำให้แคปออมเช่นกันซึ่งเป็นในมุมของฝั่ง CGM48 บ้าง นะครับทุกคนน่าจะเห็นกันแล้วใช่ไหมครับว่า ซิงเกิลที่ 4 ของวง BNK48 เนี่ยซิงเกิลสัญญานะเนี่ย คือซิงเกิล เขาเรียกว่าซิงเกิล graduation ซิงเกิลจบการศึกษาของ แคปเชอร์เชอปรางอาริกุลที่ดำรงตำแหน่งกัปตันวง BNK48 ตอนนี้ก็เป็นชื่อให้มีนด้วย นะครับแล้วก็ เมื่อกัปตันวง BNK48 มีซิงเกิลจบการศึกษา อย่างเป็นทางการ ผมก็มองว่า กัปตันวง CGM48 ก็ควรมีซิงเกิล พิเศษ ซิงเกิลจบการศึกษาทางฝั่ง CGM48 เหมือนกันหรือไม่เพราะว่าตัวของแคปออมเองก็เป็นคนที่ สร้าง CGM48 มาจนถึง ทุกวันนี้ได้นะครับคือผมพูดตรงๆแบบ ตรงๆเลยอะว่า ถ้าแคปออมไม่ตัดสินใจย้ายมาอยู่วง BNK วง CGM48 วงไม่รู้จะอยู่มาถึงทุกวันนี้หรือเปล่าเพราะว่าแคปออมเป็นคนที่ดูแลในเรื่องของระเบียบวินัยน้องๆเป็นคนที่สอนน้องสอนหลายสิ่งหลายอย่างให้น้องๆทุกคนจนทำให้วงมัน เติบโตมาจนถึงทุกวันนี้ได้นะครับแล้วก็แคปออมก็เป็นคนที่อยู่เคียงข้างรีน่า มาตลอดนะครับถ้าไม่มีแคปออมสักคนหนึ่งเนี่ยผมมองได้เลยว่า วง CGM48 ไม่มีวันที่จะเติบโตมาถึงทุกวันนี้ได้อย่างแน่นอน นะครับเพราะฉะนั้นแล้วในเมื่อแคปเชอร์มีซิงเกิลพิเศษจบการศึกษา ของตัวเองได้ขึ้นมาได้ มันก็ไม่น่าจะเป็นเรื่องแปลกอะไรเนาะแล้วมันก็ควรจะต้องทำมากๆที่จะต้องทำซิงเกิลพิเศษ จบการศึกษาให้แคปออมทางฝั่ง CGM48 บ้างนะครับมันควรทำเลยล่ะมันไม่ใช่บ้างไม่ใช่อะไรมันต้องทำเลยไม่ใช่ควรด้วยมันต้องทำมากๆเลยเพื่อเป็นการให้เกียรติแก่แคปออมนะครับและเพลงที่ จะให้แคปออมร้องนั้นเนี่ยก็ต้องเป็นเพลง Original Song แล้วก็ให้แคปออมเป็น center แล้วก็แคปออมเป็นคนที่ออกแบบอะไรหลายๆอย่างเสนอความคิดหลายๆอย่างเหมือนอย่างที่แคปเชอร์ทำนะครับผมมองว่าเป็นเช่นนั้นนะมันจึงจะเป็นสิ่งที่ ดูดีแล้วก็งดงามที่สุดนะครับก็ ผมมองอย่างนี้นะตอนนี้อาจจะเป็นแบบ เป็นตอนที่ผมเสนอแนวความคิดที่ค่อนข้างจริงจังซีเรียสสักหน่อยแต่มันเป็นสิ่งที่ควรทำจริงๆมันเป็นสิ่งที่ควรทำ เพื่อให้เกียรติแก่แคปออมที่เขาทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อวงมาตลอดจริงๆนะครับก็ คิดเห็นประการใดก็คอมเมนต์มาอย่างสุภาพและ คอมเมนต์แบบมีเหตุผลรองรับด้วยนะครับไม่ใช่คอมเมนต์เอามันนะครับหลายๆเรื่องที่ผมทำคลิปมาแล้วผม เจอการคอมเมนต์เอามันคอมเมนต์แบบ ไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ ไม่ บอกตรงว่า ผมไม่อยู่เฉยนะวันไหนผมอดทนไม่ได้ผมสวนกลับเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นจะคอมเมนต์อะไรใช้สติในการคอมเมนต์ใช้เหตุผลในการคอมเมนต์ใช้คำพูดที่สุภาพในการคอมเมนต์กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ